โอ้ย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 แม่ข่อย
อันปุ๋ยแม่นบ่ล่ะลูก
ไม่ต้องนิ่ง
ออกรถ ไปเจิมพร้อมกันสองคันทางก็เละเละอีแม่ออกรถใหม่มาสิไปอัน เจิมก็จะแม่นมาทางยากเนาะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังไดที่เนี่ย อืม ทางก็เละตุ่มเปะได้ลงยางผู้หนึงขับผู้หนึงลงยางเอาที่เนี่ย เฮ้ โอ้ยโอ้ย ข่อยสิบ่ได้ย่างตลอดทางติซะสิฮอดวัดเนี่ย ว่าสิไปหาหลวงพ่อเจิมรถนะ ฝนกระตก ก็ว่าฝนงาดกับหัวตะมามาก็มาโดนทางเละอีกละ โอ้ยหิมะหิมะละเฮาย่างเอาให้เขาขับซะสิม่มทางเละนี่ก็เติบนึงอยู่ดอกเขาทางบ่ดีพ่อกันละ
เอามาขึ้นแต่
บ่ย่างก่อนซะสิม่มทางเละนี่ ไปสิบ่ขึ้นดอก เฮงเบิ่ง ดอกบัวข้างทางก็เป็นงาม ไปเด้อรถคันนั้นก็อันเสียว่าล้อใหญ่ก็ไปทวนทวนรถเด้อรถคันนี้ก็ไป ฮะ ผู้ใด บ่นั่นละอันเอาเอากระซ่ามาใส่กันนานพูดได้บ่ ไป รถคันนี้เขาก็แม่นแล้วเขาล้อใหญ่เนาะ บ่เอาเอาอันนี้ไป
เอากระต่ายไปเอากระต่ายไปนะกระต่าย มาแม่
ออกรถ ไปเจิมพร้อมกันสองคันทางก็เละเละอีแม่
เพื่อนมีลุ้น
ขึ้นเตะ
เออ ไปเอาเจ้า
โอ้ย เละคักเลยพี่น้อง
ไป
มา ไอ
ออกแม่ออก พร้อมยังไป พร้อมแล้ว
พร้อมไป เดี๋ยว เด้อโอ้โห สภาพ
เอาบ่บ่นาวหรอกเนาะเพราะว่า
บ่เน่าก็บ่เป็นหยังน่ะเนี่ย
ดู เพราะว่ามันไม่ได้ออกหักนะ
ยังน้อยอยู่
เพราะไปเบิ่ง
อันปุ๋ยแม่นบ่ล่ะลูก
ไม่ต้องนิ่ง โอ้ ใส่ละอัน
คุณอ่ะคันนึงไปฮอดบักไกลแล้วเฮาหัวแต่ เออ เบิ่งทางพี่น้องเอ้ยทางสิไป วัดนะ ทางยากกระดอกกระเดีย ฝนตกใส่ทางเละตุ่มเปะ ขี่รถไปเจิมก็สิได้ลงยางน้ำก้นรถเอา เบิ่งทางเปียงเบิ่งทางเปียง ใครสิไปขี่ได้สิได้ย่างฮอดวัดตัวบัดทีเนี่ย <laughs> ออกข้างทางออกห่วงแล้ว โอ้ ฝนตกเบิดคืนน้ำก็เต็มหมดสายตัวนี้ น้ำน้ำคลองเป็นยังไงเนาะเฮียนี่แต่ไหนให้นะน้ำคลองพี่บัว น้ำคลองหลายบ่ โอ้น้ำคลองก็หลายตัวนี่แม่ เออน้ำคลองก็หลายอยู่
เอามันจมที่จมกันนะ
มือละเอามันมือมือที่สองนี่
ไปที่ทางดีแล้ว เอาคืนละ
โอ้ยเบิ่งเนี่ยพี่น้องกว่าสิผ่านมาได้ ระหว่างทางกับแบเบิ่งให้เขาให้น้าเพิ่น อีแม่หยุดสิขับเองออกออก บ่ได้ดอก บ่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 
ไอ้มีเรื่อง
บ่บ่ไปขับเอง
เดี๋ยว
พอออกออกออก
นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว
โอ้ยตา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 ย เบิ่งเนี่ย โอ้ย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 แม่ข่อย บอพี่ขับเอง
ปาด สิเอาเละไปไหนอีกที่เนี่ยมาแหงแหงแต่ไก่มาสิเขาบ้าน น้องบัวสะอาดแต่แหงแต่เละคักกว่าที่เนี่ย โอ้ย ขากลับอย่ามากลับทางนี้เด้อ ทางเละคักเละเนี่ยพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ต้องน้องไปไปก่อนทำที่ไหนรถมาหับที่ไหนมันเละตุ้มเปะ เละคักเละเนี่ยคักกว่านี้เว้ย
ประกันสอง
สิคักปานไหนสิคักปานไหนเฮ้ยคือสิไว้คักแต่ไหน
ใส่ละเราเมื่อกี้นี่ บุรุษลุย
ไปขึ้นไป โอเคโอเคโอเค เอามีอย่างนี้รถมาหับแล้วพวกนั้นไปสองอันนั้น
ฝากกดไลก์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า